ทุกคนช่างหนึ่งแนะนำร้านอร่อยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้าร้านป้าลีนะหลังห้างโคลีเซี่ยมสุราษฎร์ธานีวันนี้กินกะเพราหมูนะครับหมูกรอบไข่ดาวด้วยนะป้าลีนะขอพิเศษและวันนี้ป้าลีน่ารักมากๆครับให้ของขวัญปีใหม่ช่างหนึ่งด้วยก็คือน้ำซุปพิเศษเลยครับมีไส้หมูแถมให้ด้วยในน้ำซุปนะอร่อยมากขอบคุณมากครับค้าขายดียิ่งรวยๆปังๆจ้าปันสวยใจดีอีกต่างหากและฝีมือแกสุดยอดมากๆอร่อยมากๆเข้มข้นมากๆแต่ช่างหนึ่งบอกว่าไม่ใส่น้ำมันนะครับก็จัดไปนะไม่เอาน้ำมัน ขายดิบขายดีครับ
ร้านพี่ลีจ้าหลังโคลิเซียมเนาะสุราษฎร์ธานีครับแวะมาอุดหนุนได้
มาอุดหนุนกันได้จากร้านป้าลีหลังห้างโคลีเซี่ยมสุราษฎร์ธานีครับแกเปิดขายวันเห็นว่าวันที่หนึ่งมกราหยุดนะ มาวันที่หนึ่งไม่ได้กินนะจะบอกให้หลังห้างโคลีเซี่ยมนี่ไงเป็นกาดห้างโคลีเซี่ยมสุราษฎร์ธานีแวะมาอุดหนุนกันนะดูน้ำซุปสิฟินไปเลยโอ้ อร่อยจริงๆงำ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 ไปอุดหนุนกันจ้าบ๊ายบาย